ดอกไม้ที่มือกลิ่นก็ไรซึ่งแมงดมดอก
มันชีวิต กินโนและซึมแมงดำดอ ฟินกินห้อง
สิ้นกลิ่นหอมจงยอมร่วงโรยสู่ดิน
บัว เพลงนี้เป็นข้างนั่ง
เปรียบใจเขา
เขายืนนั่นน่ะ
ที่เศร้าฮัก
เจอดอกไม้บน
เจ้าดอกไม้บ่ทันตั้งหลัก
เคยบอกครับ
เคยบอกฮัก
วันนี
วันนี้้เพิ่นบอกลา
ทำท่าทางเหมือนเขาด้วยสิยืนขึ้นเร็วๆเร็วๆ
คนนั่งหมดแล้ว
เจ้าจำปา
ใช่ยืนเร็ว
ว่าเจ้าใจพังเพ
คนนั่ง
ๆอยู่บนเวทีนั่งไม่ได้นะ
คนนั่ง ฮะ
อยู่บนเวทีนั่งไม่ได้ต้องยืนร้องท่านผู้ชมถึงมองเห็นนะ
ไปเสียดายเฮ็ดหยัง
พ่อจ๋าหนูอยากทำเวทีเป็นหมอนอ่ะ
เห็นเหี่ยวเฉา แต่เจ้ายัง
ไม่ได้
ช่อไม้เบ่งบาน
ทำไมไม่ได้อ่ะ
เร็วๆเร็วถ่ายวิดีโออยู่เอาเร็วๆ
หนูอยากหนูอยาก
ปา จนกลิ่นหอมไปทั่ว
ทำเวทีเป็นหมอน เขาสูงสูงเป็นหมอนอ่ะ
ดอกจำปา
จำ
ให้บานผลิบานแตกช่อ
พ่อจ๋าหนูอยาก
มองเขาเลยมอง
เอา เอาโอ้ย
คิดสิ่งเลือกเสือใจ
ใจ เขา
เขาเจ้าดอกจำปา
จงดอก พ่อจ๋าหนูอยากเริ่มใหม่อ่ะ
ให้กลับบ้าน
ค่ะ